ก่อนหน้านี้ตาใช่นี่มาเป็นของขวัญน่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่
ว้ายน่ารักจังเลยใช่ไหม
ร้องขออยากจะได้หรือก็ไม่
พูดเรื่องผู้ชายอีกแล้วว่าแต่เฮ้ยชิป อิจฉาละสิอีเหวิง
แต่เผอิญว่าฉันสามารถอ่านใจคนอื่นได้
อยากปากแตก น่ารำคาญที่เป๋งเบื่อโรงเรียนว้าย ต่อไปคาบศิลปะดีกว่าเกลียดชะมัดเลยแฮะ
เพราะงั้น
น่ารักจ๊ะ
ฉันก็เลยรู้หมด
เหนื่อยอยากทำจังง่วง เกลียดแต่ที่จริงก็ชอบนะ ใช่สิเรามันก็แค่
ว่าใครคิดอะไรยังไงอยู่ แต่พอชินกับคำด่าไปแล้ว
วะ
ก็ไม่ได้ใส่ใจ
ชอบ
เพราะงั้นอยู่ไปแบบนี้
ไปดิวะ
มันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมาย
อยากจะมีหนังเรื่องใหม่ออกแบบ
แต่ว่า
ฉันอยากรู้ว่า
อะ มีเรื่องอะไรเหรอคะอาจารย์ อันที่จริงก็เรื่องคาบต่อไปนะจ๊ะ จะมีการสลับคาบ3กับคาบ4ก็เลยอยากวานให้ช่วยไปบอกเพื่อนๆหน่อยนะ ค่ะ ได้ค่ะ ขอบใจมากจ้ะ ถ้างั้นก็ฝากด้วยนะ รัก อยากได้อยากโดน เลิศเลิศเอ๊ะ ทำไงดีเนี่ย น่ารักจัง อยากดูดปากอ่ะ เฮ้ย แต่เราเป็นอาจารย์นี่สิ เอ๊ะ แต่ถ้าขอแค่ปลายๆก็ มาเจออีแบบนี้ก็แย่อยู่ ค่ะ อาจารย์นากามุระเป็นอาจารย์สอนศิลปะที่ป๊อปในโรงเรียน
แล้วเจอกันนะจ๊ะคุณโอโนะ เฮ้ยอยากคบด้วยจัง ถ้าไม่ติดว่าเราเป็นอาจารย์อยู่ก็คงบอกรักไปแล้วแท้ๆ ทำไมถึงมาเป็นอาจารย์กันนะ อ่ะจริงสิเพื่อการพบพานยังไงล่ะ
แต่มันว่าหล่อนจะชอบเราอยู่ ทั้งที่เป็นผู้หญิง ไปไงมาไงถึงมาชอบคนอย่างเราได้ละเนี่ย ก็นะ ไม่เกี่ยวกับเราสักหน่อย
อ้าวคุณไม้ด่ะตัดผมใหม่มาเหรอจ๊ะดูสดใสดีจัง
จารย์คะ
พอเข้าเดือนเมษาแล้วมันก็รุงรังนะคะ ทรงก่อนก็ดีอยู่แล้วหรอก แต่ทรงนี้ก็อร่อย ฮ่า สาวม.ปลายนี่มันดีจริงๆ น่ารักจังนะ ขอบคุณค่ะจารย์
นี่ชอบกันจริงหรือเปล่าวะ ก็ช่างสิ
แต่ว่า คุณโอโนะก็ยังน่ารักกว่าอยู่ดีละนะ เราชอบทรงผมรังนกกระซวกกระซังน่ารักน่ารักของคุณโอโนะมากกว่าอีก อยากกอด อยากลูบไล้ อยากดมอยากเลีย
เป็นไรคะจารย์ อยากเอาเสี้ยวพริบตาที่ฉันเผลอใจเต้นคืนมาซะจริง